ไปเรื่อยๆอ่ะเล่นให้เอ็มดูหน่อย
จัดให้ดูหน่อยดิโชว์ให้ดูหน่อย อันนี้จะโชว์ใบพี่ชมน
แต่อ้าวอย่าเปิดสิปิดเอาไว้ปิดเอาไว้
จะดูเร็วๆปืนนะเอ็มเขาจะดูว่ามันไปได้ไกลแค่ไหนไปทีนึงอ่ะ
ทำไมต้องยังไม่
เองเขาจะซื้อ
นู่นไปด้านหน้าเลยนะ
ไปไม่ต้องเบรกเลย
ไปถึงไอ้ประตูรั้วเนี้ยรั้วเนี้ยรั้วเลื่อนได้เนี่ย
ไปเลยไปเรื่อยๆเลย
มีไฟส่อง <coughs> ไฟติดขา
<laughs> เจ๋งนี่วะ
อะไรในของวันนี่ดีป่ะ กลับมากลับมา เด้ยสวยเอ็ม เจ๋งว่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ไปเล่นท่าให้ดูดิ
น่าอะไร
เอาหัวแถไปเลยแล้วเอาขายกขึ้นฟ้า ทำได้เปล่า
ไม่ได้
เราไปอีกด้วยนู่นไปถึงนู่นข้างหน้าเลยอะ
ว้าวไกลไกลนะเอว
โชว์ซิกแซกให้ดูหน่อยดี
เออแบบที่เลี้ยวมันเลี้ยวได้ไหมลองเลี้ยวดิเลี้ยวไปเลี้ยวมาดิ
วงกลมเลย
เออ
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ นี่เหลือนภาลัยโฮเทลที่ว่ากันเปล่า
อืม
นี่บอก
อ้าวเมียวหนูไปไม่ค่อยเป็น
อยากได้อยากได้
อ่ะมันต้องได้เอาขาลงไปก่อนนะ
หืม
ต้องได้เอาขาลงไป
เอ็มเอ็ม